รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ รักเขยยะ อัตโนสาทุง ลวนังโลนตังยถา พึงรักษาความดี ประดุจเกลือรักษาความเค็ม โรงเรียนท่าแซะรัชดาภิเษกเป็นโรงเรียนชั้นมัธยมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 11 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในวโรกาสที่พระองค์ทรงครองราชสมบัติครบ 25 ปี เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2514 เป็นหนึ่งใน 9 โรงของเครือรัชดาภิเษก ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องตั้งโรงเรียนรัฐบาล ลงวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2514 โดยสีประจำโรงเรียนได้แก่ สีน้ำเงินและสีเหลือง ดอกไม้ประจำโรงเรียนคือ ดอกเฟื่องฟ้า วิสัยทัศน์ในปีพุทธศักราช 2565 ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นมืออาชีพ ใช้นวัตกรรมในการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ภายใต้หลักปรัชญาทางเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีหลักสมาร์ทแมนสำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรของโรงเรียนได้แก่ ยิ้มง่าย ไหว้สวย แต่งกายสุภาพ พูดจาไพเราะ คล่องแคล่ว มีวินัย เล่นกีฬา รูปร่างสมส่วน และทันสมัย
พวกเราท่าแซะ รัชดาภิเษกยึดองค์เอกมหาราชาพาใจมัน น้ำพระราชทานจากฟ้า นั้น เรายึดมันเป็นคุณธรรมประจำใจ
น้ำเงินเหลืองเรืองอยู่ดูสง่า เป็นคู่ตรารัชดาลิวพลิ้วไสว
เป็นสัญลักษณ์เป็นจุดรวมน้ำใจ เป็นหลักชัยชาวรัชดา ควรกาย รักเคยยา อัตตาโนสาธุ เรามันมุ่งความดีเป็นปรีชา ละวนังโลนตังยถาข้าปากวาย จิตมันหมายประดุจเครือเพื่อสถาบัน
ความรู้ดีกีฬาดีที่เรายึด ความประพฤติเพื่อศักดิ์ศรีเราสร้างสรรค์
สามัคคีมีน้ำใจไทยรวมกัน ทรพนั้นจะอยู่อย่างยืนยง